Allianz Ayudhya จัดงานมอบรางวัลคุณวุฒิยอดเยี่ยมประจำปี 2565 สุดยิ่งใหญ่ ภายใต้แนวคิด Should Honor วันแห่งเกียรติยศ บริษัท Allianz Ayudhya ประกันชีวิตจำกัดมหาชน เชิดชูเกียรติตัวแทนจัดงานมอบรางวัลคุณวุฒิยอดเยี่ยมประจำปี 2565 สุดยิ่งใหญ่ ท่ามกลางสุดยอดนักขายมือทองร่วมงานอย่างคับคั่ง โดยในงานปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Should Honor วันแห่งเกียรติยศ เฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ด้วยบรรยากาศในพระราชวังแวร์ซายน์
ครับงาน Annual Award นะครับหรืองานมอบรางวัลประจำปีเนี่ยเป็นงานที่ผู้บริหารแล้วก็ตัวแทนรอคอยกันทุกปี แล้วบริษัท Allianz Ayudhya เนี่ยเราก็จัดงานนี้เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นงานที่เรามีความตั้งใจจะมาเฉลิมฉลอง มาชื่นชม มาแสดงความยินดีในความสำเร็จของพี่น้องผู้บริหารแล้วก็ตัวแทนของเราทั่วประเทศ ในครั้งนี้นะครับเรามีรางวัลทั้งสิ้น 83 รางวัลด้วยกัน แล้วก็ในการจัดงานวันนี้เราจัดงานในธีมที่ว่าเป็นวันแห่งชัยชนะนะครับ เป็นธีมเหมือนกับฝรั่งเศสนะครับ แต่งตัวอย่างสวยงามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องผู้บริหารและก็ตัวแทนในการพิชิตคุณวุฒินี้นะครับในปีต่อๆไปครับ
โดยได้รับเกียรติจากชูฉัตรประมูลผล รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย โทมัสวิลสัน กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และวิรงค์พัฒนกำจร รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารตัวแทนเป็นประธานในพิธีเปิดงาน
การสร้างผลงานเบี้ยประกันภัยปีแรกยอดเยี่ยมสูงสุดค่ะ และนี่คือผู้พิชิตคุณวุฒิของเรานะคะ คุณพนิดาเครือวิวัฒนกุลค่ะ รางวัลอันทรงเกียรตินะคะ อันดับที่ 1 การสร้างผลงานเบี้ยประกันภัยปีแรกยอดเยี่ยมสูงสุดค่ะ
ยากมากเลยนะคะที่จะพูดความรู้สึกทั้งหมดออกมาเป็นคำพูดได้ เพราะว่าในปีที่ผ่านมาในตำแหน่งที่ทำ ในฐานะ EVP นะคะ ก็ถือว่าเป็น จุดหนึ่งในการทำงานที่ ตั้งใจแล้วก็พยายามทำอย่างเต็มความสามารถนะคะ ต้องขอบคุณ Ultimate ทั้งทีมนะคะ ที่ทำให้ได้มายืนในจุดนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนในการรับรางวัลนี้เช่นกันนะคะ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณ กำลังใจแล้วก็ inspiration สำคัญอีกคนหนึ่งนะคะ คือเด็กหญิงเอชิตานะคะ เชิญมาทุกปีนะคะ เป็นผู้ติดตามนะคะ แล้วก็จริงๆ รางวัลนี้ค่ะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่ตั้งใจอยากจะส่งต่อ แล้วก็อยากจะทำให้ทุกๆคนในทีมงานเห็นว่า มันไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติเราอยากได้มากพอ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่มันเป็นคุณสมบัติสำคัญในการที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ คือคุณต้องมีความมุ่งมั่นที่มากพอหรือว่า determination นะคะ แล้วก็มีวินัยกับงานนี้อย่างจริงจังหรือว่า discipline นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ต้องการที่จะทำจริงจังนะคะ เอคิดว่าก็จะประสบความสำเร็จแน่ๆค่ะ ชื่อพนิดาเครือวิวัฒนกุลนะคะ ตำแหน่ง SEVP ค่ะ เข้ามาก็เห็นบรรยากาศงานที่บริษัทเขาคงจะตั้งใจจะทำให้มันเป็นรูปแบบของคุณวุฒิที่กำลังแข่งขันกันอยู่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่า grand ค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบ พร้อมที่จะไปแล้วค่ะ รางวัลที่ได้รับ of the Year นะคะ เป็นรางวัลที่คิดว่าตั้งใจจะทำให้ติดทุกปีนะคะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าการที่จะติดคุณวุฒิ of the Year ได้อะค่ะ มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเราตั้งใจทำงานหนักมาตลอดทั้งปีนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เป็นมาตรฐานว่าเราติด top 1 ใน 3 ของทั้งประเทศนะคะ มันเป็นความภาคภูมิใจของทีมงานมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันคือการทำงานหนักร่วมกันนะคะ ในทีมที่มันแสดงออกมาเป็นผลว่าการได้รับ of the Year อันดับที่1นะคะ มันก็ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจ แล้วก็ความร่วมมือกันทั้งทีมของ Ultimate อะค่ะก็เป็นรางวัลของทุกคนค่ะในทีม หลักการทำงานง่าย ๆ เลยค่ะ จริง ๆ แล้วอะค่ะไม่มีอะไรมาก นอกจากการที่ว่าเราตั้งใจแล้วเราก็มีเป้าหมาย พอเรามีเป้าหมายเสร็จปุ๊บเราก็ keep วินัยให้ได้แค่นั้นเองอะค่ะ เวลาที่มีอุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรเงี้ยนะคะ เราก็แค่รู้สึกว่าไม่มีเหตุผลในการที่เราจะแบบไปติดกับปัญหานั้นนะคะแล้วไปบ่นหรือว่าไป complain กับปัญหา เราก็แค่รู้สึกว่าปัญหามันเกิดอยู่แล้วค่ะ แล้วมันก็ ต้องเข้ามาอยู่แล้ว ถ้าเราทำงานไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่ แต่เราก็แค่แก้มันเท่านั้นเองค่ะ จริงๆ เราตั้งสั้นๆเอาไว้นะคะ ว่าปีนี้เราจะผลักดันผู้บริหารของเราอะค่ะ ให้เติบโตกันนะคะล้อไปกับ นโยบายของบริษัทนะคะ เราก็อยากจะให้ ผู้บริหารของเราอะค่ะ เติบโตในอาชีพขึ้นเป็น AVP เป็น VP กันเนี้ยค่ะ แล้วก็เป้าหมายในระยะ กลางมาอีกหน่อยนึงก็ตั้งใจอยากจะสร้างตัวแทนที่มีคุณภาพดีค่ะเพิ่มมากขึ้นค่ะจริงๆต้องขอบคุณทีมงานนะคะทีมงานเป็นกำลังสำคัญมากเลยค่ะทีมงานทุกคนใน Ultimate ทำงานกันหนักมากตลอดระยะเวลาปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็ทุกคนก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะแล้วก็เรามีเป้าหมายร่วมกันเพราะว่าเราตั้งใจอยากจะให้ทีมงานของเราเติบโตแล้วก็เป็นดินที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ดินที่ดีให้กับคนที่เข้ามาร่วมอยู่ในทีมงานค่ะ